โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการทีวีเรามีแขกรับเชิญคนหนึ่งครับ ตังครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้อ มาใกล้ไมค์หน่อยสิครับ นี่มาอยู่ในเกม KillCraft นะฮะ
คิดเที่ยคิวครับ
เออ นั่นแหละครับ
คิวครับ
เฮียนี่ เอาไว้แดกนะฮะ
ตีแม่
โดนแดกเลย
กด E
มันก็จะบอก up fish
เฮ้ยนี่ไงมันสอนอยู่อะดูอ่านดิ
กด E เพื่อเก็บของ
นี่ไง E โจโจ
แล้วไหนวะ
หลุมศพพ่อ
อ๋อหลุมศพพ่อมึงเหรอ
ไปดูอ่านนี่ นี่อันนี้สอนแล้ว
วิ่งได้ไหมวะ เออ วิ่งได้วิ่งได้
เก็บของไอ้นี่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 
เหมือน Slender Man เลยว่ะ
ขุดไม้เหรอ ลองตีไม้ดิ
ตีไม่ได้
ตีไม่ได้แล้วเนี่ย
ดูเสียงมันดิ
ตีไปเรื่อยๆ
โอ้โหมันตีไม่ได้ เกมนี้มันน้อย
มันบอกให้กด Q แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงนี่ไง
ที่อะไรเดี๋ยวผีมา
เรียกผี นี่เด็กเส้น รอหาพ่ออ่ะทิ้งหาแม่มึงอ่ะ
ทิ้งหมด
บ้าไปแล้ว
ทิ้งหมดเนี่ย ไหนว่าซอมบี้อยากเจอ
ก็กด R ดิครับ
Slender โอ้ยเหี้ยเหี้ย Slender Man
ผิดเกมละ
โอ้โอ้ Slender คุงมาแล้วเหี้ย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 ร้อนร้อน
โอ้ต่อยผู้หญิงเนี่ย
หน้าตัวเมียมาก ร้อนร้อนร้อน
หลังอ่ะแต่
อ้าเหี้ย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 อย่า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 ไอสัตว์พ่อมึงเหยียบ ไม่นะ
มันจะมาเต้นลีลากัน
เฮ้ยมึงจะมาเต้นลีลาเหรอไอสัตว์
เดินม้วนกันหาพี่
ไหนไหนโอ้ไม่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 พ่อมึงดิ เหี้ยอะไรน่ะ
กระโดดดิ
ทำอะไรทำอะไรทำอะไรอ่ะ
โดดได้เอ้ยกระโดดต่อยแล้วกระโดดแทงเข่า
แทงเข่าละแทงเข่าหูโจโอ้โอ้เย็ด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 อย่าอย่า ดูเลือด
เลือดแม่งเพิ่มด้วย ลองให้มันต่อย
เป็นไงมึงมา
ลองให้มันต่อย
ไม่
ข้างหลังดูนะ
มาสิ
เดินวนอยู่ได้
ไอ้เหี้ยนี่พวกนี้ออกเดินทะลุหิน
ลองให้มันต่อย
ไอ้เหี้ยไม่เดินทะลุหิน กูเดินทะลุปะ ฮะ
บ้าไปแล้ว
อ๋อเกลียนเนี่ย
เกมมันก็อย่างนี้แหละเกม
ต้นไม้ล่ะ ต้นไม้ล่ะ
เดินทะลุต้นไม้บ้ามาแล้วมาแล้ว
นินจาอะไรไอ้สัส มาสิอะไรอะไร
เล่น multiplayer ได้ด้วยไม่ใช่เหรอ
อะไรอะไร เออใช่นะฮะเกมนี้สามารถเล่น multiplayer ได้ แล้วก็ไม่กระตุกด้วยของผมไม่กระตุก
ปรับ skin ปรับอะไรก็ได้
เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรเหี้ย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  เอาหายเลย Slender คุง
เหลืออีกตัวเดียว
ไหน
นู่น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  ซ้ายซ้ายนู่นนู่น
เฮียไม่นะ ขออย่าเป็นบอสนะฮะแค่นั้นแหละ
กระโดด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 ต่อย
จะโอ้ยเฮียผู้หญิงขอโทษ
เฮ้ยเก็บของเก็บของ
ไอ้เฮียนะ
ของอยู่ฝั่งนี้ นี่ข้างต้นไม้อะไรนะต่อยต่อยต่อย กด E E
แดก
E
แดก
E
เหมือนจะเป็นเหล็กด้วยนะ
เอ้ยลองเข้ากันในนี้ดิทางซ้ายเนี่ย
โอเคโอเคเข้าไปเข้าไป เหมือนเป็นบ้านมั้ง
ดูนะ
กดอา
กดดิ
เยี่ยมไปเลยสัตว์
ลุย
เฮ้ยพงไอ้เหี้ยไม่เกิดมาหน้ากูเลยสัตว์หน้ากูเลย เต้นลีลาอยู่นั่นเลยเหี้ยตายยากด้วย
มันต่อยกินหมัดนะเฮ้ยไม้
เหี้ยมึงเล่นไม้เหรอสัตว์ดุงทำนี่
เอา
เหี้ยอะไรโอ้ กำ
ไม่ใช่
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ว่า
มา
ต่อย
มา
ต่อยหูไหล
<laughs> พ่อเงียบ
เอ้ยมีซอมบี้ของจริงแล้ว
อะไรมึงเมื่อกี้ ผู้หญิงเฮ้ยสัตว์เกือบแล้วพ่อมึงดิเฮ้ย creeper
ซอมบี้หน้า creeper
เบอร์
คนสร้างแม่งหน้า
ภาพเหมือนจริงมากเลยโอ้เต้นเหี้ยอะไรเนี่ย
เตะลูกหมากทิ้ง
ดูมันเต้นเดียว
โอ้
เฮ้ยมาหน้าเลยพ่อไม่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 อย่านะไม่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 อย่าอย่าอย่า
บอกว่าขุดเหล็กได้ด้วยไม่ใช่
พ่อพ่อ พ่อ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 
มันขุดดินได้
โอ้รอดยังไงวันนี้
ขุดดินดิขุดดินดิ
เจ้าเจาะไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
ขุดไปเรื่อยๆดิ
ไอ้เหี้ยมาเยอะเลยนะไอ้สัตว์ โอ้โหโดนแดกโดนแดกโดนแดกนะฮะ
ไม่เป็นไร เลือดเรานี่แล้ว
กากเลย เลือดเราเยอะประมาณนี้
มีดอฟไหม
เหี้ยมึงเล่นไม้เหรอสัตว์
มันดอฟมันดอฟ
เหี้ยมึงเอาดอมาใส่ไม้ไอ้เหี้ย
มันดอฟมันดออะไรล่ะ
เอ้า ยังไม่หมดอีก
เหลือสองตัวเท่านั้น
ตัวสุดท้าย เดี๋ยวเราไปถึงตัวสุดท้ายกัน เต้นเหี้ยอะไร เต้นอะไรมึงเต้นอะไรเนี่ย
นี่
ครับ
อะไรเหี้ยอันนี้ดิ
ไม่ได้ ช่างแม่งเถอะกดอาดิ
กดนี่
มา
รอบสาม
ประเดิมกันด้วย
ใจแอนซอมบี้
อุบ้า 7K
ใจแอนซอมบี้
แอนพองดิ
ใจแอนโดมิตะซอมบี้ก็ได้
เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ ยังไม่พออีกเหรอ เนี่ยมึงเนี่ย เล่นอย่างนี้เลยเหรอฮะ บ้าไปแล้ว
ไอ้พลังงานเราจะหมดแล้ว
เอาเหี้ยละเหี้ยอะไรวะไอ้สัส
900
โอ้ไม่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 
ตายตายตาย
หนี
ตาย
ต้องมีที่ตั้งหลักก่อนเว้ย จัดการตัวเล็กก่อน มาแค่ถ้าดู ใครอยากได้เดี๋ยวส่งเว็บโหลดคอมอันนี้สามารถใช้เอาคอมสเปคต่ำนะเก็บสเปคกากๆนะ
โอ้มีแต่เป็ดตับ
แต่แตกเลยกู
ตายตาย
ไม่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 อย่าอย่าอย่า
แม่งตีรถทีละสอง
อย่าอย่า ไอ้เหี้ยมาแล้วไม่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 อย่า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 กูติดเหี้ยอะไรวะเนี่ยแม่ง
เดี๋ยวก็มา
ได้ครับไปไหนไปครับ ไอ้เหี้ยติดตลอดไอ้ what the fuck fuck you เว้ย โอ้ไอ้เหี้ย ให้กูพักหน่อย เอามา เฮ้ยเลือดมันลดตายแล้วตายทีเหี้ย มาให้หมดมา มาดิ มาดิ มาอีก 3ตัว
ว้า
ตัวใหญ่จัดการเสร็จแล้วครับคุณตังครับ
อืม
อือ
อืม
อือ
อืม
เฮ้ยจื้อจื้อจื้ออือจื้อ
โอ้รู้สึกพลังงานจะหมดแล้ว
พลังงานพลังงาน
เดี๋ยวแดะแดะ แดะ ปื๊ดปื๊ดปื๊ด อย่าทิ้งหา
ช่างแม่ง
พระแสง พระมีแสง
<laughs> มีแสง
ทิ้งหานารูโตะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
คือแม่งตีสอง
ใจเย็นไอ้เหี้ย
ตีได้ดิจิตอลมากอย่าเพิ่งกด R
เก็บของอะไร
มา ดูดิเราคราฟอะไรได้มั่ง
เชิญครับคุณตังครับ
ลงช็อปซื้อของ
ชอบเหรอฮะ
ซื้อขวาน
คืออะไร
ซื้อขวานกับอะไรอีกทั่วไม่เอา
พวกโอ้ตังหมดละ
ทั่วศาสตร์เดี๋ยวอย่าพึ่งยังมีอยู่
อย่าเลย โอ้ เจ๋งไอ้สัส
ไปต่อหัว
ไม่เด้งไม่กดอะไรไม่สัตว์กูไม่กลัวมึงหรอกนะ
ปลาได้นี่จะเจ๋วมากที่
โอ้ยไม่ไม่ไม่อุ้ย
ยึด
yes อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอไม่ด่าเลย <laughs> ครับครับ ไอ้ที่ไม่ตกใจหมดเลย โอ้แคสเกมวันนี้มันคนหลอนวะ <laughs> มาดิมาดิมากลัวหัวขาดโหดโหด
โอ้โห น่าจะสุดที่ขวานเสร็จแล้วใช่ไหม
ขวาไม่เกิดที่อะไรเลย <laughs> เกมนี้ทำได้เหมือนจริงมากเลย
ไม่หัวนี่มาแล้ว
โอ้โหมาแล้ว <laughs> บิ๊กแอด
โดมิตะซอมบี้
บิ๊กแอด บิ๊กแอดมาแล้วบิ๊กแอด
โดมิตะซอมบี้
มาดิอีก
ใจแอนไม่อยู่
กลัวกลัวไอ้สัส เยี่ยมดูเลือดมัน นี่มาดิมา
ไม่ตีเลยตี ตายคอหักตาย
<laughs> คอ
สะดุดขี้มด
นี่เลยสัตว์
สะดุดใบไม้
ชอหัวเลยชอหัว headshot ให้ดูนี่
สะดุดใบไม้ตาย
headshot <laughs> สนุกไหมไอ้ที่นี่เสียบ กี่ตัวอีก5ตัวเอง
ก็เก็บตังค์ซื้อ อะไรวะ
ไอ้เหี้ยดาบอยากได้ดาบเฮ้ยมันดีว่ะเกมเนี้ย
ซื้อพวก ซื้ออะไร
เออโอ้โห
ถ้ามันปืนนี่เกี่ยวเลยยิงตาม
มันก็แจ๋วดิ
ชอบ
คิดเสร็จแล้วอ่ะ
เฮ้ย 153 บาท
ชอบดิโอ้เนี่ยแหละ
เฮ้ยเอาดิ
มันเหี้ยอะไรล่ะ บิ๊กแอด
แอด
นี่เรียบร้อย เปลี่ยนอาวุธได้ไหม
เปลี่ยนดี นั่นแหละ อย่าทิ้งทิ้งไม่ตาย
ใช่บิ๊กแอดไหมโอ้แม่งกากว่ะเหี้ยขวานนี่ขวานไม่โหดว่ะฟันทีหัวอ้าว กดดิ กูรอดเว้ย
นี่เอาแล้วด่านสุดท้าย
7K ช่วยกูด้วยครับพี่น้องโอ้โห
เฮลหมด
เฮลหมดพ่อมึงดิ
ก็เฮลหมด
โอ้โหโอ้โหมา
ตบอังกฤษได้ไงโอ้ไม่ตีรถเยอะกว่าใจแอนบอสอีก
ว่าอันนี้มันคือแบบเหมือนนรกเลยอะ กูตกมานรกมากเลยเฮีย
ลก เฮ้ย
เป็นเรื่องจริงกูข้ามภูเขาเฮียนี่มันเต้น
เฮ้ยเสียงอะไรวะเหมือนตัวใหญ่ๆ
เออว่ะไอ้เหี้ยไม่ยายอะ
โอ้กูว่าแล้ว
โอ้โห
เยดโด
ตึมเลยตึมเลย
โอริโอ7 บาท
กดอาดิ
ก็ทำไม
พักก่อนไม่ไหวแล้ว
ภาคใต้กูบอกกดพีเกิดอะไรขึ้น
เออมา
โอ้
โอ้โหเลือดกูไม่ยายอะ
ตอนแรกเลย
เอาซะแหลกเลยแม่ง
พลังงานจะหมดแล้วเอ้ยแม่งพ่นไฟได้ด้วยเย็ดเค
จริงเหรอวะ
นั่นต้มนั่นนะ
ถ้ากูผ่านด่านนี้ไปกูแบบแจกไอดีแท้มาครับเลยมีอยู่4รหัส
ถุย
กิ้ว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 ใช้ เฮ้ยเฮ้ยไม่
คือเสียว
ยี่แม่งหลอนนี่
ตูดเลย
นี่เด้นี่เด้
ส่งลิงก์ให้เขาด้วยเขาจะลง
นี่เด้ ประสบการณ์ขนตูดลุกของกู
ไม่มึงจุดไฟแล้ว
อุ้ยไม่ เกมนี้แม่งคอมสเปคต่ำมันยังเล่นได้อะ โอ้ยเหี้ยแม่งโคตรหลอนอะ
นี่ขนาดต่ำนะเนี่ย
นี่ต่ำแม่งยังไม่กระตุกอะ โอ้โหโอ้โหไฟลุกเลย ไม่ อะไรวะแม่งเหลือตั้ง17ตัวเหี้ยพ่อมึงตายใครไม่มาขยันไว้สัตว์
เลือด
ขอให้รอดเถอะ
เฮ้ยเข้าไปที่โล่งๆไม่มี
รู้แล้วทำไง
พลังงานจะหมดเลือดมันก็จะหมด
เดินไปเรื่อยหลบมัน
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ทำไงวะเฉยๆเหรอ
หมดแล้ว กดคิวแล้วกินขวดแดกขวดขวดไม่มีหนี
โอ้ยจะบอก
ขวดมีเอาตูดตาย
มี เสื้อ หลอนมากเลยอะ